晶晶来了。
สวัสดีค่ะทุกคนจริงๆมาแล้ว ไม่รอช้ากับการมาต่อกันเร็วๆกับสปอยหวานๆที่รอบนี้มีหน่วงนิดๆแต่ว่าความฟินก็คือมีมากกว่าตามสไตล์ซีรีส์รักโรแมนติกเลย ใครที่หลงเข้ามาฟังจริงคลิปนี้เป็นครั้งแรก ฝากติดตามคลิปสปอยเรื่องนี้ก่อนหน้าของจริงด้วยนะคะ เต็มที่กับเรื่องนี้มากจริงๆ เหมือนเดิมจริงจะเกริ่นความเดิมตอนที่แล้วให้ฟังก่อนนะ EP 9 จบตอนไปด้วยการที่พระเอกถูกเรียกตัวกลับไปปฏิบัติงานอย่างเร่งด่วน เนื่องด้วยมีดาวเทียมดวงหนึ่งเกิดปัญหา เลยยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกับนางเอกเลย ได้ก็แต่ส่งข้อความมาบอกว่าจะต้องไปทำงาน แต่เอาจริงๆนะแค่เนี้ยคนดูก็ใจชื้นแล้วแหละ อบอุ่นขนาดนี้สาวๆหลงอีถูเกิมกันหนักมากแล้ว นี่พูดเลย มามามาหลงเกอกันต่อกับ EP 10 หลังจากที่เกอทำงานเรียกว่าแทบไม่ได้พักเลยติดติดกันหลายวัน เสื้อก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยแต่ความหล่อของเกอนั้น จริงเชื่อว่าจะทำให้พวกเราปล่อยผ่านไปได้ค่ะ ยังมีคนโต้รุ่งที่ไหนหล่อแบบนี้ได้บ้างไหมเฮ้ยหล่อจนใจท้อท้อใจ ตอนนี้เกอก็คือเริ่มคิดถึงจริงๆขึ้นมาบ้างแล้วแหละ คอยเช็คข้อความจากเขาอยากให้เขาตอบใช่ไหม ในที่สุดหลังจากการแก้ปัญหากันมาอย่างหนักก็เจอสาเหตุแล้ว สามารถแก้ปัญหาระบบไฟฟ้าและกู้การตรวจจับดาวเทียมกลับเข้าวงจรมาได้ เก่งมากๆเลยนะ ทั้งหน่วยนะมีแต่คนฉลาดฉลาดรวมกัน รวมทั้งเกอด้วย แล้วเกอจะทิ้งความฝันนี้ได้จริงๆหรอ ดูจากสีหน้าที่มีความสุขของเกอแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ภรรยารุ่นพี่ก็อยากจะแนะนำสาวให้เกอจ้ะ เกอก็ฝากปฏิเสธไป ในใจจริงก็คิดนะว่าเกอเนี่ยจะพูดถึงนางเอกไหม แล้วพอเกอพูดถึงเท่านั้นนะทุกคน โอ๊ยใจตกไปที่ตาตุ่ม มีการบอกรุ่นพี่ด้วยนะว่าตอนนี้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ งานขายตรงก็มาจ้ะ เป็นผู้หญิงที่คล่องแคล่วเชื่อฟังดี บอกว่าแต่ก่อนดูคนไม่เป็นก็เลยไม่ได้สานต่อ พูดไปก็คือยิ้มไป ยอมรับสักทีได้ไหมเกอว่าชอบเขาแล้วแหละ รุ่นพี่เนี่ยก็คือดีนะ แล้วหวังดีมากๆ เป็นอีกคนนึงเลยที่เข้าใจพระเอก ทิ้งคำถามไว้ให้เกอคิดหลายข้อเลย ตอนนี้เกอก็เลยคิดหนัก หลายคนก็คือหลายความเห็น จู่ๆรุ่นพี่ก็คือล้มไปเลย ต้องส่งโรงพยาบาลไม่สบายตรวจเจอเป็นมะเร็ง แต่ไม่กล้าบอกที่บ้าน เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะทุกคนว่าเวลาที่เราชอบใครเนี่ยตอนเรามีปัญหาก็จะคิดถึงคนนั้นแหละ อยากได้คำปรึกษาและกำลังใจอย่างเกอเลยนะ เริ่มส่องแต่แชทของจริงๆแล้ว คืออยากจะคุยด้วยอยากส่งข้อความไปหาเข้ามาส่องในเกมก็มาแล้วนะ วันต่อมาก็มาชวนจริงๆเล่นเกมเลยนางเอกก็ยอมเล่นนะ เล่นเสร็จออกจากทีม เก๋อก็ยังตามมาชวนเล่นอีก เอาแต่ชัยชนะมาให้น้อง10ตารวด ง้อแหละมาเล่นรอด้านล่างบ้านก็แล้ว จังหวะเสี่ยวจูมาบอกเนี่ย ก็คือน้องรีบวิ่งลงมาเลยจ้ะ ดีต่อใจมาก แบบไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้วอะเป็นอาทิตย์แล้ว พอเจอหน้ากันปุ๊บ จริงคือจะตุยแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรแค่มองตาก็พอแล้ว แน่ เกอยังจัดให้อีกนะคะ กลัวติ่งอย่างเราตายไม่จริง ถามจริงๆว่ายังโกรธอยู่อีกเหรอ เฮ้ย เป็นแฟนกันแล้วแหละ ไม่ต้องลุ้นกันอีกแล้ว ทำไมมันดีแบบนี้เนี่ยเรื่องนี้ อามาต่อ ก็คือจริงๆรีบวิ่งลงมามากๆ หน้ากากอะไรก็ไม่ได้ใส่รองเท้าก็ไม่ได้เปลี่ยน เกอคือสำคัญกับน้องจริงๆนะ แค่คำคำเดียวจากปากเกอว่ายังโกรธอยู่ไหม จริงสตันไป10วิเลยทุกคน เฮ้อ ทำไมเขาแสนดีอบอุ่นเบอร์นี้ หวีถูคือจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Yangyang เลยนะ หาว่าจริงอวยใช่ไหม ใช่ค่ะ อวยมากค่ะ อย่างที่บอกจริงจะอวย Yangyang ไปจนจบเรื่องเลยนะจ๊ะ กลับมาต่อที่นางเอก ก็คือหายหมดแล้วแหละ ความน้อยใจ ความงอน ความสงสัยหายไปหมดแล้ว จะไม่ให้หายได้ยังไง แค่จริงๆไม่ตอบ WeChat เกอที่นั่งรถไฟมาทั้งคืน น้ำก็ยังไม่ได้อาบ นอนก็ไม่พอ แต่เกอก็ยังรีบมาหาถึงบ้านขนาดนี้ ไม่ให้หวั่นไหวยังไงไหวคะ ขอชื่นชม Yangyang อีกครั้งนะ สีหน้าคือแสดงออกมาได้ชัดเจนมาก ว่าอีถูคิดอะไรกังวลอะไรอยู่ อวยอีกรอบก็มาจ้า จำได้เลยว่าตอนอ่านนิยายนะ ก็คือชอบประโยคนี้จากเกอมาก ยังต้องการฉันอยู่ไหม สำหรับจริงคำนี้มันทัชหัวใจมากเลยนะ เข่าทรุดได้เลยอะและแล้วซีรีส์ก็เอ่ยถึงเรื่องนี้สักทีว่าบ้านเกออยู่ห่างกับนางเอกมากจ้ะ วันหนึ่งไปกลับต้องนั่งรถไฟถึง3ชั่วโมง เป็นคนที่อบอุ่นจริงๆนะ บอกแล้วว่าการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด ไม่รักไม่ชอบทำแบบนี้ไม่ได้หรอก แล้วก็นะ คนไม่อาบน้ำอะไรยังหล่อได้ขนาดนี้ กินมาม่าก็ยังหล่อเนี่ยแหละเบ้าหน้าฟ้าประทานรักแรกของสาวๆอย่างเรา พักมาที่รุ่นพี่ ในที่สุดก็บอกความจริงกับภรรยาแล้วมาแอดมิดรักษาที่โรงพยาบาลเลย ความสัมพันธ์มิตรภาพของคนในสถาบันนี่คือดีเลยนะ ช่วยกันดูแลยันมาถึงครอบครัว เคสของรุ่นพี่ที่ปกติยุ่งไม่มีเวลาให้ครอบครัวไม่ได้ดูแล ตอนนี้มาไม่สบายอีก ก็เลยทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับครอบครัวไม่ได้อีกแล้ว พี่สะใภ้ก็คือทุกข์ใจแอบร้องไห้คนเดียว ก็เลยทำให้เกอเก็บเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองอีก กลัวว่าจะดูแลคนรักได้ไม่ดีแบบนี้บ้าง ตัวเองกินอะไรก็ได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะมาหานางเอกก็ยังซื้ออาหารเช้ามาให้ ได้ยินใครบอกว่าอะไรอร่อยก็ซื้อมาให้นางเอก อย่างฉากนี้ที่เกอซื้อซาลาเปามาให้ เพียงเพราะว่าพี่สะใภ้บอกว่าอร่อย โอ้ยทุกคนอบอุ่นอะไรเบอร์นี้เนี่ย ตัดมาที่จริงๆ พอเจอหน้าเกอปุ๊บ ก็รีบโชว์เกอเลยค่ะว่าเล่นเกมแพ้ลงไปอยู่ตำแหน่งเดิม หลังจากที่เมื่อวานเกอพาชนะรวด10ตา ภูมิใจไปอีกเด็กน้อยจริงๆ นี่ถ้ารู้ถึงว่าเบื้องหลังเกอคิดอะไรอยู่นะทำอะไรให้บ้าง จริงๆจะดีใจแค่ไหนกันนะ คงดีใจจนตัวลอยเลยล่ะทุกคน ยิ่งเป็นคนที่มีความสุขกับอะไรง่ายๆอยู่แล้ว น่ารักจริงๆเลยนะสองคนเนี้ยรอบนี้กลับมาเกอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ หลังจากผ่านหลายเรื่องให้คิดความอยู่ห่างกันนั้นและเคสของรุ่นพี่ ตอนนี้สายตาเวลามองจริงๆก็คือภาพสโลมาแล้วจ้า มองมุมไหนจริงๆก็สวยดีไปหมด ชอบจังเลยเวลาเห็น Yangyang แสดงฉากตกหลุมรัก สายตาคือมืออาชีพมากเลยนะ งานเปน้องก็มาแล้วพาชนะรวด10ตาอีกแล้วแบบเจิ้นคว้าดาวมาให้เจ้า เอาใจกันเก่งจริงๆฉากซ่อมเครื่องฉายที่รอคอยมานานก็มาสักที เดี๋ยวนี้เขามองตากัน ก็ทำจริงเขินแล้วทุกคน พอตัวเองเล่นเกมจะแพ้ก็รีบเอามาให้พระเอกเลยแบบว่าเกอคือที่พึ่งอ่ะ เชื่อใจเกอเสมอ feel แบบอยู่กับคนแบบนี้แล้วยังไงเราก็จะรอด อยากลองใจเกอก็มาละ ขอยืมใช้มือถือเกอ เกอก็บอกรหัสด้วยนะ เลิกจิ้นได้แล้วทุกคน แฟนกันแบบไม่ต้องขอแล้วค่ะ จริงๆนั้นก็คือดีดมาก ดีใจสุดๆ จังหวะปลดล็อกมือถือเกอ เข้าใจความรู้สึกจริงๆเลยนะ แอบชอบเขามาเป็น10ปีอะเหมือนฝันไปอะวันนี้เขายอมรับในตัวเองแล้วให้ใช้มือถืออีกด้วยไอ้ก็คืออยากเช็ค WeChat เขาแหละ ขอดูเกอก็ให้หมดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ยฟินไม่ไหวแล้วทุกคน เนี่ยแหละนะ ขออีกทีที่เขาบอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด เอาอีกแล้วนะ จังหวะเอาหน้ามาใกล้แล้วเกอหันมามองหวั่นไหวมากๆแล้วอะสายตามันออกอีกแล้ว งานสายตาของ Yangyang คือละเอียดมากๆเลยนะ จริงขอชมอีกที นี่ก็ขยันลองใจเกอเก่งจริงๆ ให้ลงไปช่วยยกของอีกแล้ว อยากรู้ว่าเกอจะลงไปให้ไหม ปรากฏว่าคดีพลิกจ้า ของที่หนักๆก็คือเสื้อผ้าเอ่ย กระเป๋าเอ่ย รองเท้าเอ่ย ชีวิตดาราติดหรูลอยมาเลยปิดไม่ทันละไม่อยากให้เกอยิ่งเข้าใจผิดว่าฟุ่มเฟือยอยู่ เสี่ยวจูนี่ก็คือขยันจริงๆ เผาเจ้านายแล้วเผาอีก จริงๆก็คือไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนแล้วจ้ะ เป็นเอ็นดูนะทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องเลย สนับสนุนกัน คนนึงปลื้มมโน อีกคนนึงก็ส่งเสริมกันเรื่องพระเอกเหลือเกิน ตอนมาช่วยเฝ้าไข้รุ่นพี่ ก็ทำให้เกอกลับมาคิดมากอีกแล้ว ทั้งเรื่องงาน เรื่องเวลา และความไม่เหมาะสมต้องเข้าใจก่อนนะทุกคนว่า character ของอีถูเนี่ยคือเด็กเทพนะ เป็นคนรับผิดชอบสูง เวลาทำอะไรก็คือจะวางแผนเยอะไปหมด คิดมาก มองถึงอนาคตผลได้ผลเสีย เลยทำให้ดูเหมือนคิดเยอะไป แต่นี่คือนิสัยพื้นฐานของตัวละครนี้เลยนะ ที่แบกรับเรื่องราวทุกอย่างไว้กับตัวเอง อยู่ๆรุ่นพี่ก็เกิดอาการหนักขึ้นต้องรับการผ่าตัดโดยด่วน ก็เลยทำให้เกอตัดสินใจได้แล้วแหละว่าจะกลับไปทำงานเดิม แต่ขอยืดเวลาพักร้อนออกไปอีกหน่อย ยอมใช้วันลาที่สะสมทั้งหมด เพียงเพื่อจะได้มาร่วมงานแข่งขันเกมกับนางเอกได้ อบอุ่นไหมทุกคนอบอุ่นมากๆเลยนะสองคนนี้เนี่ยเขาดูการแข่งขันลีก แล้วพนันกันว่าทีมที่ตัวเองเชียร์จะชนะไหม ดูไปสักพักเกอก็ง่วงค่ะหลับไป คือพักนี้นอนน้อยไง และเตรียมใจเลยทุกคนฉากฟินจะมาแล้ว นางเอกก็คือเห็นเกอหลับใช่ไหมได้ทีเลยจ้ะ มองใกล้ๆแถมอวยชมอีกด้วย พูดแทนคนดูหมดแล้ว ดูใกล้ๆอีกขยับเข้าไปอีกเผื่อแฟนคลับอย่างเราๆด้วย งานแอบถ่ายรูปก็มาจ้า จุดนี้นางเอกก็คือคนดูที่สุด แอบถ่ายไปถ่ายมา ล้มทับเกอเฉยเลยจ้ะคาหนังคาเขา เกอก็คือตื่นมาพอดี เกอเนี่ยคิดนะ ไม่ใช่ไม่คิด แต่ว่าสุภาพบุรุษไง เลยแก้เกอให้น้องยกตัวน้องออก เป็นเขินแทนจริงๆเลยนะ แล้วฉากเนี้ย Yangyang คือหล่ออีกแล้วทุกคน คนอะไรเพิ่งตื่นได้หล่อขนาดนี้หล่อมาก ไม่อยากจะคิด ถ้าคู่นี้เขาจูบกันขึ้นมาจริงๆ จริงจะทำยังไงเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าทุกคนได้สังเกตฉากนี้กันบ้างไหมนะ มันจะมีจังหวะเร็วๆที่พระเอกมองมือตัวเองแวบหนึ่ง ซึ่งการมองเนี้ยแหละเดี๋ยวจะมีเฉลยต่อในตอนต่อๆไปนะ ว่าตอนนั้นน่ะพระเอกคิดอะไรอยู่ในใจ กลับมาที่คู่นี้กันต่อเกอชนะพนันไป แล้วขอรางวัลเป็นว่าวันเกิดจริงๆ จริงๆอยากได้ของขวัญเป็นอะไร พ่อคนแสนดีขนาดนี้หาได้ที่ไหนคะ เนี่ยยิ้มแก้มปริไปหมดแล้วเนี่ย พอจริงๆรู้ว่าเกอทำการบ้านมาอย่างหนักเพื่อช่วยวิเคราะห์ผู้เล่นมืออาชีพให้ เพื่อไว้เลือกตอนแข่งขันจริง แล้วก็ยังเรียนแบบวิธีการเล่นมาเล่นให้จริงๆคุ้นเคยอีก ทีนี้จริงๆก็คือไม่อยากลองใจอะไรอีกแล้ว ก็เลยขอของขวัญเป็นเพนตาคิวจากเกอเลย ได้แค่นี้ก็คือดีใจมากแล้ว แล้วจังหวะที่เขาประชดประชันกันเรื่องความหล่อของผู้เล่นลีกอาชีพ เกอมีแอบกัดเบาๆด้วยนะจ๊ะ เริ่มห่วงแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้นะ คือเดินไปไหนมาไหนพระเอกเริ่มหยุดมองป้ายโฆษณาของจริงๆแล้วนะ แต่ก่อนก็คือเดินผ่านไปเลย คือรู้ตัวแล้วแหละว่าชอบเขา แต่ว่ามันเป็นความชอบที่ไม่กล้าสานต่อ มาถึงตอนนี้อยากเข้าไปกอดเกอมากๆเลยนะ แบบไม่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้กับตัวเองขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าทุกคนรอเลยนะ หน่วงไม่นานจริงๆนะเรื่องนี้ พอรู้ใจตัวเองกันแล้วก็จะมีแต่ความสุขเลย เรื่องนี้ฟีลกู๊ดดราม่าก็เลยไม่เยอะ จริงจะจบคลิปไปด้วยประโยคจากนิยายที่จริงชอบอีกแล้วนะ นั่นก็คือตอนที่พระเอกคุยกับรุ่นพี่ แล้วกลับมานั่งคิดว่าจะตัดสินใจใหม่ที่จะไม่ลาออก แล้วอยู่ดีๆก็คิดถึงดวงตาหน้านางเอกลอยเข้ามาอยู่ในหัว รู้สึกหัวใจพลันอ่อนยวบ ขจัดความหนาวเย็นบนร่างกายไปจนหมด คิ้วที่ขมวดก็ค่อยๆคลายลง บอกเลยว่าตอนอ่านเนี่ยคืออิ่มเอมหัวใจสุดๆไปเลย เพราะคนแบบพระเอกที่แบกทุกอย่างไว้ ใครๆมาคุยด้วยก็ได้แต่คุยด้วยเหตุผล แต่กับนางเอกเหมือนมันเข้าไปถึงหัวใจอะทุกคน แล้วก็เริ่มรู้สึกถึงการมีใครให้พึ่งพิงบ้าง เป็นไงทุกคนอิ่มเหมือนจริงกันบ้างไหม หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจริงเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ของจริง กดให้จริงหน่อยนะ จะเป็นกำลังใจให้จริงมากๆเลยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน วันนี้จริงต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ